ยายเล็กจะใส่เกลือกับน้ำปลาลงไปค่ะพี่น้อง นี่มาแล้ว เกลือกับน้ำปลามาแล้ว เติมลงไปอีก หอมเชียวค่ะพี่น้อง แกงส้มมะรุมนะคะ พี่น้อง หากินยากนะคะมะรุม อันนี้เป็นมะรุมนอกฤดูกาลนะ เดี๋ยวยายเล็กขอชิมอีกนิดนึง หวานได้ที่หรือยัง ถ้ายังไม่ได้ที่ก็สามารถเติมน้ำตาลได้นะคะ ต้องออกหวานหน่อยเวลาราดกับข้าวสวยมันจะอร่อยค่ะ ยังยายเล็กใส่น้ำตาลอีก ใส่น้ำตาลอีกค่ะ แกงส้มเป็นอะไรที่ปรุงยากที่สุดนะคะ พี่น้อง เพราะว่ารสชาตินางจะต้อง เข้มข้นจี๊ดจ๊าดนะคะ เป็นอะไรที่เติมยากหน่อย มันต้องออกเปรี้ยว ออกเปรี้ยว ออกหวาน ออกนัวนะคะ มันถึงจะอร่อยค่ะ สามรสไปเลยสำหรับแกงส้มเนาะ เดี๋ยวเราใส่ปลากระป๋องลงไปนางก็จะเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ โอ้โหได้ที่แล้ว อร่อย อร่อยค่ะ เดี๋ยวยายเล็กจะตักมะขามเปียกออกอีก รู้สึกว่า มันเปรี้ยวมาก ใช่ล่ะ อ้าว ละลายไปหมดแล้ว ละลายไปหมดแล้วมะขามเปียก รู้สึกว่าจะเปรี้ยวเกินไปค่ะ สามารถ ปรุงได้ตามใจชอบนะคะพี่น้องเนาะต้องออกเปรี้ยวๆนำหน่อยเนาะแกงส้มเนาะ แล้วก็หวานด้วยนะพี่น้องเวลาราดข้าวมันจะอร่อยไง จริงๆค่ะเอาน้ำตาลตัด เอาน้ำตาลตัด เปรี้ยวไปอีกนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างจะเปรี้ยวเนาะ จากนั้น ก็ใส่ผงนัวลงไปค่ะพี่น้องใส่ผงนัวลงไปสักหน่อยนะคะเพิ่มความนัว แล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะยายเล็กใช้ปลากระป๋อง2กระป๋องนะคะเอายี่ห้ออร่อยอร่อยหน่อยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวยายเล็กจะเอาน้ำล้างเอาเสียดาย พอเราใส่ปลากระป๋องลงไปแกงส้มเราก็จะมี สีสันเข้มข้นขึ้นรสชาติก็จะเข้มข้นขึ้นด้วยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว ยกออก เดี๋ยวยายเล็กจะให้เพื่อนๆดู ยกเครื่องปรุงออกก่อนนะคะ มาค่ะ มาชมมาชมมาชม นี่ มาชมใกล้ๆจะจะดูจะจะเลยพี่น้อง <laughs> เว้ยก็ว่าเป็นตาย่านเถอะยายเล็กเมืองอีหยังล่ะเมืองจ้าจานะ <laughs> ชมจะจะเลยค่ะพี่น้องแกงส้มค่ะแกงส้ม แม่สูสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะแม่สูจ๋ามารอทานแกงส้มกับยายเล็กค่ะแกงส้มปลาป๋องมะรุมค่ะแม่สูขอบพระคุณแม่สูมากนะคะ I love you แม่สูนี่ค่ะยายเล็กใส่ปลาป๋องลงไปน่าเห็นไหมรสชาติก็จะเข้มข้นขึ้นมาค่ะน่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะไหมคะ นี่ถ้าเราใส่น้ำเยอะอย่างเงี้ยถ้าเราทานไม่หมดเนาะเราก็สามารถไปเอาผักชนิดอื่นมาลงแกงส้มได้ต่ออีกเลยนะคะพี่น้องอย่าทิ้งนะคะน้ำแกงส้มเรา สามารถไปเอาผักอย่างอื่นมาเติมแกงส้มผักอย่างอื่นได้ต่อเลยค่ะนี่เข้มข้นไหมคะพี่น้อง น่าทานไม่เอ่ยน่าทานไม่เอ่ย ไหนชิมรสอีกที อุ้ย อร่อยแล้วค่ะ เปรี้ยว นิดๆหวานหน่อยๆนัวน้อยๆอร่อยกำลังแซ่บค่ะพี่น้องดูเดี๋ยวรอเดือดนิดนึงก็เอาแล้วนะคะรอเดือดนิดนึงก็เอาแล้วตอนนี้มะรุมเราสุกแล้วนะคะพี่น้อง มะรุมเราสุกแล้วค่ะ เป็นไง